อันนั้นไปที่นี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่สุคนครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่ก็ ไปทำการซ้อมตอนเมื่อคืนนะครับ ลุงตู่มาเมื่อคืนประมาณตี 2 กว่าๆครับพี่น้อง
ลงไปน้อย
ป้าน้อยไปครับ ที่ว่าไปขายลูกชิ้น
ลงน้อยตมแม่
มาเลยบัดกำลังตื่นมากินข้าวกินน้ำประมาณ 4 โมงกว่า เก๋สุภัตตามาฮ้อง ลุงตู่ ลุงตู่ พาไปเบิ่งเขาสูบปลาว่าซั่นพี่น้อง โอ้ เห็นบ่อันหลังสีน้ำเงินน่ะ อยู่ข้างบ้านของลุงตู่อยู่นะครับเนี่ย ลงมาทุ่งนานะครับพี่น้อง โอ้ ทางนี้น้ำหลายดีครับเนี่ย เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวบ่ได้ น้ำท่วมแน่นอนครับเนี่ย พื้นที่หลายครับ แต่เฮ็ดนาบ่ได้ครับเนี่ย บรรยากาศนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ลมพัดเย็นดี มาเบิ่งกันเนี่ย เจ้าของสระนะครับพี่น้อง สูบคนเดียวเนี่ย บ่มีคนหุ้นมื้อนี้ครับ สูบคนเดียวเลยเพิ่นว่าครับมื้อนี้ โอ้ ปลา เอาไปเฮ็ดหยังปลานะครับ จะไปขายบ่หรือจั่งใด
ขาย ขายเพิ่นเฮ็ดปลาแดก
โอ้
เพิ่นซื้อไปหลายเจ้าแล้วว่า
บ่
นั่งกันเบิ่ง
ปลาใหญ่บ่มีบ่ครับ เดี๋ยวก็เห็นแต่ปลาน้อย
เพิ่นเอาขึ้นไปเบิดแล้ว
เอาไปมาแล้ว
โอ้ย เพิ่นเอาไปว่าหั่นต้องไปจักเจ้าแล้ว
บ่ โอ้ มีทุกปลาครับ ปลานิลก็มี ปลาธรรมชาติมันคือปลาเลี้ยงนะครับ
ปลาธรรมชาติค่ะ
หมายปลาดุกมันคือเป็นหยัง เป็นจังซี่นี่มัน
ปลาดุกเหลือตัวเดียวพอรอนั่น เพิ่นบ่เอานั่น
ปลาดุกเสียเส้นบ่เนี่ย
ปลาดุกเสียเส้น
โอ้โห โอ้
ขึ้นมาบ่ทันคน
ใหญ่เท่าใดจ้ะ ใหญ่ไหมนี่ ปลาค่อใหญ่บ่
ใหญ่แล้ว ตัวละโล 8 ว่าหั่นเพิ่นเอาไป
โอ้ย มาบ่ทันนะพี่น้อง
มาบ่ทัน มาบ่ทัน
มาเบิ่งปลาใหญ่
เพิ่นเอาไปสองคนสามคนหรอก ตัวละโล 8 ตัวละโล
อันนี้คือว่าปลาของแท้นะ บ่แม่นไปซื้อมาใส่นะครับพี่น้องนะครับ เออ อย่างมาอีกเนาะบาดนี้ ปอ
อันนี้ก็ปลาคือกันจ้ะ ปลา
ร้านมันไหว ปลาใหญ่บ่มีบ่ครับ ปลาใหญ่นะ มีแต่ขี้ตมครับ มาครับพี่น้อง ตามเบิ่งบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้ สระใหญ่ดีนี่ โอ้ มาอยู่พี้ก็มีอยู่ อันยูทูบเบอร์ก็มาบ่อยู่นี่ ผู้ใดล่ะ ยูทูบเบอร์ผู้ใดล่ะนั่นน่ะ
โอ้ย เกลียดขี้ตม
ยูทูบเบอร์ตองมาล่ะ โอ้ นึกว่าผู้ใด คนหามันคือมีสองคน มันจะคนหาบัด นอกนั้นมีแต่กำลังใจบ่ตรงนั้น แล้วล่ะเขตสะพัดปลานะ บ่ แม่สุภาพบ่ได้มาบ่ แขกหลอด แม่สุภาพบ่ได้มากินปลาบ่ โอ้ ขี้ตมนั่นคือเลิกแต่เพียงเอวเกิกครับพี่น้อง แล้วคือว่าปลาใหญ่ ปลาใหญ่อยู่ไส คือบ่เห็นจักตัวเลยนะ โอ้ เป็นตาย่างยาก เป็นตาเอี้ยนหลายพี่น้อง ขี้ตมจังซี่นี่เป็นตาเอี้ยนหลายอยู่เนี่ย ปลาดุกปลาค่อใส่อยู่ทางใต้ขี้ตมบ่แล้วเบิ่งพุ่นน่ะขี้ตมเพียงแอวกึกพุ่นนี่ มันดีเก่งเลยปลาค่อปลาดุกนี่ พู้นน่ะ โอ้ ผู้ใดอันเสื้อสีส้มๆ น่ะ เคยได้ยินแต่เสียงน่ะ ผู้ใดน่ะ
พี่สาวครับ พี่สาว
บ่ บ่แม่นเก๋สุภัตตาบ่
เราบ่ เราเป็นเยี่ยมวยผู้แซ่
มันหยังมวยผู้แซ่ แซ่ผู้ซอย ฮะ
คือเมียผู้ซอยก็เป็นเพื่อนกันกับผมนี่แหละครับ
บ่
อันนี้เราเป็นพี่สาวของมวยผู้แซ่
ของบ้านไหน บ้านไหน
บ้านแพงหมู่ 9 ครับ
บ้านแพงหมู่ 9 เนาะอันนี้ บ่แม่นบ้านแพงหนองเหนือบ่
มวยผู้แซ่ มวยผู้แซ่
งานถนัดแขกหลอดพี่น้อง ได้มักเนี่ย นอนเกือกนอนกิ้งอยู่นี่
มวยผู้แซ่
ฮะ
เพื่อนกันครับ เพื่อนกัน
บ่ โอ้ งานถนัดแขกหลอดพี่น้อง <laughs> เกือกกิ้ง ขี้ตมนี่งานคักครับนี่ งานแบบบูบูจังซี่ สายถนัดของป๋าแขก มีอยู่สายฮ้องได้ครับพี่น้องนี่ ลุยตลอด <laughs> กันว่านั่นงานหมอลงหมอลำนี่บ่อยากคักเลย บ่มักครับ
อันนี้เป็นบ่อของพ่อตาของนาควยคนตายครับ
เออ
บ่อนาควยคนตายครับ คนสงขลาครับ
คนสงขลา
บ้านเดียวกันครับ กับท่านชวนไปครับ เห็นกันทุกวันครับ
อันสระคนอื่นที่เขาสูบนี่คืออัน แต่ก่อนจะเป็นมือขวาเป็นสุภาพครับ ขับรถตู้ให้เป็นสุภาพนะครับ บ่แม่นธรรมดา ถ้ามาแต่ภาคใต้ไปเลยครับ มาแต่สงขลาพุ้น มาอยู่ไอ้ลาวหลายจนเว้าภาษาใต้บ่อยากเป็น มีแต่ภาษาลาวนะครับ ซุมื้อนี้ เว้าเป็นอย่างเดียว มาอยู่แต่โดน คักหลายแขกหลอด ไป ตามไปเบิ่งทางพุ้นครับพี่น้อง เอาพอได้คงในคลิปให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาจักหน่อยนะครับ <coughs> แม่นหยังล่ะมันน่ะ ลงไปหยังกันนั่นน่ะ อีกกระเลิงน้อย ลงไปหยัง เดี๋ยวมันสิขึ้นบ่ได้แล้ว อ้วนจังซั่นน่ะ ขี้ตมดูดเด้อ ช้างน้อยเกือกตมบ่ เออ ขึ้นบ่ได้ ไปลงไปเอาเด้อ อีนางเด้อ
ขึ้นบ่ได้แล้ว
เออ โอ้ ทางเทิงหน้าสถานการณ์เฮ็ดอยู่นี่ มันโน่นครับ แต่ว่าฝั่งนี้ลงไปสิ มันเป็นแต่น้ำนะครับเนี่ย โอ้ย ยามน้ำมาปลามันขึ้นมาอยู่สาพี้แล้วหมด
แขนผมเนี่ย โอ้ย หาว่าอะไร 70,000 มานี่เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ อันนี้เป็นเจ้าของสระบ่ครับเนี่ยครับ
อ๋อ เบิ่งเป็นผู้ซอย เบิ่งปลาซื่อ
มาเบิ่งปลาซื่อบ่ โอ้ ครับ
มาเขียนวัวกันเลย มาเบิ่งปลาซื่อ
ๆ เพิ่นว่าได้หลายแล้วบ่ แต่ว่ามาบ่ทัน ปลาใหญ่ไปหมดแล้วว่าซั่น
ขายไปเรื่อยๆ ค่ะ
โอ้
เจ้าหนึ่งก็มาเหมาไปบางหันเกือบ 2,000
ปลาธรรมชาติแล้วเป็นบ่ครับเนี่ยครับ
แม่น ธรรมชาติ
ปลาใหญ่มาเพิ่นเหมา
มีแต่ปลาธรรมชาติ
ไป
โอ้ ได้การ ได้การครับ
ว่าอันนั้นจังลงไปยังก็ได้ ขึ้นได้
ขึ้นบ่ได้อีหลีแล้ว จมลิฟต์เลย เพียงแอวไป
ช้างตกน้ำ
บ่ได้ตกน้ำ ช้างเกือกตมครับพี่น้องนะ เบิ่งเอา มันสิขึ้นบ่ได้
ช้างตกน้ำ
ขึ้นมา
ลูกไฟ ลูกไฟขึ้นมาเอาตอน
เอา มึงจะรอด มึงจะรอด
บ่แม่นช้างพี่น้อง บ่แม่นช้าง ควาย ควายน้อย ควายน้อย บ่แม่นช้างน้อยนะครับ ควายน้อย เป็นหยังคือฮ้องควายน้อยบ่ครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นชื่อน้อยนะครับ คนชื่อน้อยตัวบักใหญ่ครับ
น้องเอาวิ่งมาให้แน่
เออ หาปลาเป็นของเขาอยู่บ่ลูกสาวนี่ คือบ่แต่งหน้าแต่งตานะลูก มาหาปลานะลูก
หาปลาได้บ่ได้มาหาหน่อไม้
สวัสดีครับ คุณนายวรรณา โอ้ มานำเขาอยู่นะครับเนาะ ครับผม แม่สุภาพบ่ได้มานำบ่ โอ้ อันนี้แสดงว่ามาแต่โดนแล้วมานอนเฝ้าสาปลาเลยนะครับ
จ้า แม่นจ้า
ปลาบ่ได้มาบ่ปลานะ
ปลาบ่ได้มา <laughs> ปลาไปทางไหนบุญ โอ้ มาสิ มาสิ โอ้ย
ติ๊กอันนี้หมดแล้วบ่
ติ๊กมันแล้ว
มาแม่
เอาละครับ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ
แม่หน่อยเนี่ย
เดี๋ยวหน่อย กำลังอันเสียบลูกชิ้น
ไอ้
เก๋สุภัตตา
ตองจ้ะ
มาดึกไหมเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนมาตี 2
ตี 2 มา
หิว ตกลงราคาปลาแห้ง
เอ้า
ได้บ่ล่ะ อันนี้สั่งอยู่ เกี่ยวไปตายอีกอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนจังว่ากัน
นายพราน นายพรานมันคือกินตัวน้อยนายพราน
จุงกระ จุงกระท่านรอง มาเด้อค่ะ กินข้าวปลามื้อนี้ ลาวะ นี่ปลา นี่คือปลาเผาของแท้
หัวหน้าตองบ่ลงบ่ หัวหน้าตองนะ
บ่ทันได้ลงครับผม เหลียวเบิ่งโตปลาแล้วมันบ่พอแฮงนะครับ
บ่เป็น <laughs> โอ้ น้ำหลายบ่ครับนะครับ ที่แรกนะครับนี่
น้ำหลายครับผม น้ำเต็มพี้แล้วครับ
อ๋อ
ฮอดโพ้นนี่ละ
สูบแต่เวลาไหนนี่ครับเนี่ย
เพิ่นสูบตั้งแต่มื้อวานนี่ บ่มั่นใจว่าเพิ่น
สูบแต่มื้อวานนี่
แม่นครับ
อ๋อ
สูบแต่มื้อวานนี่ครับ
มันสิคุ้มค่าน้ำมันบ่ล่ะพี่น้อง
เพิ่นขายไปหลายปานใดแล้วผู้ ผมก็ฮ้องก็ออกมา
ก็น้ำ
บ่ทันได้ฮู้เหมือนกันครับ
น้ำหลายไปคักเนาะ
น้ำคง
แสดงว่าทางนี้นี่เฮ็ดนาบ่ได้เนาะ น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมครับ น้ำท่วม ได้เป็นย่อมๆ
ลูกน้อย มีแต่ปลาค่อน้อย ลูกน้อยเนี่ย
เป็นเหรียญได้น้อยปลาดุก
มันก็เป็นตาหายากครับ น้ำจังซี่ โอ้ ยอม เพราะว่าประสบการณ์เคยลงไปหาจังซี่ โอ้ย บาดยามหาแล้วนี่เมื่อยแอดแลดอยู่พี่น้อง มันเมื่อยนำขี้ตมนะ บ่แม่นนำเมื่อยนำหยังนะครับ ปลามันจะอยู่ทางใต้พุ้นล่ะ ปลานะพี่น้อง หลายคัก ตอนนี้มันสิบ่ขึ้นมาได้พี่ ตอนแลงๆ มันส่วนมากมันสิขึ้นครับนี่ มันสิบืนขึ้นมาแล้วตอนแลงๆ ตอนนี้มันสิดำลงไปในขี้ตมลึกๆ พุ้นตอนนี้ ขนาดว่าแขกหลอดเซียนปลาก็ยังขึ้นมานั่งเจ้าแล้วพี่น้อง นั่งเจ้าเกือกตม เป็นจั่งใดแขกหลอดเอ้ย <laughs> โอ้ พุ้นนะครับ นั่งเกือกนั่งกิ้งอยู่หนองตมนะพี่น้อง ป้าสไปเดอร์แมนเนี่ย ออกงานดีครับ สไปเดอร์แมนตัวนี้นี่ <laughs> สไปเดอร์แมนของแท้ครับเนี่ย ชุดนี้นะห้วย ล่ามาหลายสาแล้วชุดนี้ มาได้ปลา เอาตัวใหญ่มาโชว์จักตัวได้นี่ จากเบิ่งปลาใหญ่นี่นี่ สมคำล่ำลืออยู่บ่ครับนี่ครับ อยู่ไส แม่นยังกระจกแค่แรดออกมาบัดนี้ โอ้ เกือบกิโลได้ตัวนี้ครับพี่น้อง ใหญ่ๆ โลหนึ่งพอดีบ่ ปลาต้มเนาะ คือสิแซ่บเนาะ โอ้ย โลจักบาท ปลาใหญ่โลจักบาท
จักละเราแม่ค้าอยู่ อยู่พุ่น
<laughs> ควายน้อยเกือกตม ควายน้อยเกือกตม อ้าว โอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอครับ ในการหาอยู่หากินครับพี่น้อง ธรรมชาติแบบบ้านๆ ครับ ใต้บรรยากาศอันนี้ก็อยู่บ้านแพนครับเด้อ หลังบ้านลุงตู่นะครับ หม่องลุงตู่อยู่นะครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศจะเล็กจะน้อยครับ เสร็จจากนี้ก็ขึ้นไปนี่ก็สิไปอาบน้ำอาบน้ำก็เตรียมตัวออกไปอันทางบุญแล้วครับพี่น้อง ไอ้ ยังก็ไอ้หม่องซ้อมนะ เพราะว่าจะเตรียมการมื้อแลงเพิ่นสิไลฟ์สดนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สบายดีสุขุสุขคน สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง